มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายธรสิมารีวิวเถียงนาน้อยของยายธรให้พี่น้องฟังว่าค่าใช้จ่ายหมดเท่าไหร่ แต่ว่าอันดับก่อนสิไปรู้ราคาพี่น้องมาเบิ่งเลยเด้อค่ะว่าข้างล่างนี่มีอะไรบ้าง ความกว้างเท่าไหร่พี่น้องคะ ความกว้างของเถียงนานี่ก็จะรวมทั้งตาข่ายนั้น 4 เมตร ความยาวก็ 6 เมตร รวมบันไดนั้น 6 เมตร 70 พี่น้อง นี่นะก็จะสามารถจัดปาตงปาร์ตี้นั่งได้บ่ต่ำกว่า 20 คนพี่น้องคะ แล้วก็จะมีตาข่าย ตาข่ายนี่มีอยู่ชั้นล่างก็มี ที่แบบนั่งแบบว่าหย่อนขาหรือว่าจะดูวิวชั้นต่ำได้ ตาข่ายนี่ก็นั่งดีพี่น้อง นั่งได้อยู่สองคนอยู่เด้ สองคนถือว่าแข็งแรง ลองนั่งแล้วสบายใจเฉิบค่ะพี่น้องเนี่ยนะ นี่ก็จะกว้าง กว้างดีอยู่ค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาพี่น้องคะนี่นะก็จะเป็นบาร์ บาร์นั่งเด้อ ผู้ใดอยากกินกาแฟแม่นบ่ นั่งแบบชมวิวหย่อนขาแบบนี้พี่น้องนี่ ชมวิวพุ้นน่ะ เถียงท่งไฮ่ท่งนา โอ้ เขียวมีแฮงคักค่ะพี่น้อง คันว่าย่างหย่อนขาแล้วมันมีแฮงโลดเด้ คนก็ได้ เห็นบ่พี่น้อง ก็จะเป็นบาร์ในส่วนที่เพิ่มขึ้นมานี่เนาะ ก็จะทาสีดำให้สวยเก๋ไปอีกพี่น้อง พื้นนี่ก็จะเป็นพื้นไวลาบอร์ดต่อพี่น้อง ไวลาบอร์ด ซื้อสีมาทาป้องกันน้ำ บ่ให้ไวลาบอร์ดเฮานี่เสื่อมไวเนาะ ให้มันทนน่ะนะ ซื้อหยังมาก็อยากให้มันทนเนาะพี่น้องเนาะ ความกว้าง 4 เมตร ความยาว 6 เมตร 70 รวมถึงบันได บาดนี้มาเบิ่ง สิพาไปเบิ่งชั้นสอง เดี๋ยวพี่น้องคะ ชั้นสองเราก็จะมีบันได มีราวเหล็กนี่ บ่เหล็ก เหล็กบ้องอ้อย แข็งแรงพี่น้อง เพื่อว่าเด็กดอกเด็กน้อยขึ้นมาจังซี่นะ ย่างก็เอาปลอดภัยไว้ด้วย แล้วก็แข็งแรงเด้พี่น้อง เพราะว่าขั้นไดนี่เป็นเหล็กหมดเลย เป็นเหล็กหมดเลยนี่นะ ขึ้นมาเบิ่งชั้นเทิงบัดนี้พี่น้อง สิได้วิวดีส่ำใดเนาะ เห็นบ่ ก็จะเป็นกรง เป็นกรงอ้อมหมดเลย เป็นกรงเหล็กพี่น้องคะนี่ เป็นกรงเหล็กพี่น้อง ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งยามมื้อแลง ขึ้นมานั่ง ส่วนข้างบน พื้นข้างบนนี่พี่น้อง เขาจะเอาไวลาบอร์ดหนา หนา 20 หนา 20 มิล หนากว่าไวลาบอร์ดข้างล่างเด้ แล้วก็ซื้อสีมาทากันฝนกันแดดกันหยังอีก บัดนี้ทาไปบ่พอคาวฝนตกใส่พี่น้องด่างๆ ต้องมาเก็บซ้ำอีกเด้ แล้วก็มีส่วนที่ระเบียงเบิ่งพี่น้อง ระเบียงข้างบนนี่ โอ้ย ได้บรรยากาศแฮงสูง บรรยากาศมุมสูงนี่ โอ้ย ดีแฮงค่ะพี่น้องนี่นะ คุ้มค่าอยู่ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เด้อพี่น้อง บ่รวมค่าช่าง เพราะว่าพ่อใหญ่ยายธรนี่เราเป็นช่าง เราเป็นช่างเอง ทำเองทุกอย่างไม่เสียค่าช่างสักบาทเดียวพี่น้อง ก็จะรวมงบอยู่ที่ประมาณ 30,200 บาทพี่น้อง ทั้งหมดทั้งมวล ทั้งค่าสี ทั้งค่าอะไร บ่ได้นับค่าแรงให้ผัวจักบาทพี่น้อง 32,000 บาท ถือว่าคันแม่นไปจ้างพี่น้อง เบิดหลายกว่านี้อยู่ เบิดหลายกว่านี้ ยายธรก็โอเค สิก็ได้ ก็ได้ ออกแบบเอง คิดเอง ต่อเติมเอง เฮ็ดเอง ในจินตนาการหัวสมองนี่แหละพี่น้อง นั่งลงไปก็จะได้วิว เดี๋ยวยายธรสินั่งลงไปให้เบิ่ง ก็จะได้วิวบรรยากาศ เสียวๆแน่จักหน่อยทั้งๆสินะพี่น้องเห็นปะ ก็จะแต่ว่าดี ซึ่งมันเป็นวิวหลังบ้านของยายธรเองพี่น้องเบิ่งพุ่น โอ้สดชื่นยามแลงยามเขียวนี่โอ้อยากมาเบิ่งซุมื้อเพราะมันเขียวมีแฮงตาดีเนาะพี่น้องจักหน่อยก็จะเป็นทุ่งรวงทองหน้าแล้งของเฮาก็จะเป็น ทุ่งนาอันแห้งแล้งนั่นล่ะแต่ว่าตอนนี้คือยังสวยงามมาก เฮ็ดโดนปานใดละยายธรลืมบอกพี่น้องค่ะเนี่ยบ่ได้จ้างสร้างเนาะสู บ่แม่น3 เดือนกว่าพุ่นบ่งานลาดงานหลวงเวียกเจ้าของนี่เอาไปเอามาซั่วสิแล้วจนว่า3 เดือนพุ่นละไปเนาะยังบ่ได้จ้างคันแม่นจ้างสร้างอื่นก็สิแล้วว่าอยู่คือว่าแต่ว่าเราไม่ได้เสียเงินค่าสร้างเนาะเราทำเองสิพี่น้องเนี่ยในงบ30,200 บาทพี่น้อง ถือว่าโอเคบ่ ยายธรว่า มันก็โอเคแต่ระดับหนึ่งที่ยายธรเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเบิ่งแบบอีหยังมาถามก็ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าพ่อใหญ่ยายธรตะกี้กับเฮ็ดงานก่อสร้างกับยายธรมาก็คิดเองทำเอง ถูกใจเจ้าของเอง ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะดูบรรยากาศสวยๆของยายธรนำค่ะ